Amazing Lisa คนเดียวที่ทำได้ 3 เดือน 9 ปกกับนิตยสารแบรนด์ดัง ล่าสุดนะครับลิซ่า BlackPink ของเราได้ไปถ่ายแบบให้กับปกนิตยสาร W Korea นะครับ ซึ่งลิซ่าของเรามาในลุคของราชินีเรโทรนักร้อง ในแบบนักร้องเพลงป๊อปย้อนยุค ซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ปกนะครับของ W Korea ฉบับเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเปิดจองพรีออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคาดว่าหมดแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งมิ้งหลายคนนะครับตั้งใจจะซื้อเก็บทั้งหมด 4 ปกเลยนะครับ แต่ละปกนะครับถูกใจแม่ๆกันยกใหญ่นะครับ แต่ปกที่ชาวบิงพูดถึงกันมากที่สุดนะครับ เป็นปกที่ลิซ่าใส่ชุดว่ายน้ำ swimming suit สีดำของซีลีนนั่นเอง ขนาดชุดนี้นะครับน้องยังเอาอยู่เลยทีเดียวนะ เนี่ยถ้าถอดสูทตัวบนออกมาจะเซ็กซี่ขนาดไหนนะครับ และอยากจะบอกนะครับว่าโซเอาทันทีนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับลงภาพเซตนี้ออกไปนะครับ และล่าสุดนะครับสื่อทั่วโลกนะครับพร้อมใจการป่าวประกาศโซโล่ของลิซ่านะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยบิลบอร์ดเนี่ยยืนยันรายงานว่าลิซ่า BlackPink ของเราจะเปิดตัวโซโล่เดี่ยว สิงหาคมนี้อย่างแน่นอน และตอนนี้นะครับเธอกำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงใหม่ของเธอในปลายสัปดาห์นี้ ซึ่งน่าจะเสร็จกัน ก็อย่างเป็นที่ทราบกันดีนะครับ หลายสื่อก็ออกมายืนยันแล้วอย่างแน่นอนกับการเปิดตัวโซโล่ลิซ่าอย่างยิ่งใหญ่ให้สมกับการรอคอยของบิงทั่วโลก ซึ่งในโลกทวิตเตอร์นะครับบิงหลายคนมีความคิดเห็นว่าจะตามซื้อเก็บทั้งหมด 4 ปกของ W Korea นะครับ และหลายเสียงบอกว่าชอบมากๆทั้ง 4 ปกนะเหมือนได้ลิซ่า 4 character ในลุคที่แตกต่างกัน ซึ่งบางคอมเมนต์นะครับบอกว่าชอบปกนะที่ลิซ่าใส่ชุดว่ายน้ำเพราะได้เห็นหุ่นของลิซ่าและลิซ่านี่ก็หุ่นดีมากๆ และแอดอยากจะบอกว่านะครับในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาลิซ่า BlackPink ของเราเนี่ยไปถ่ายปกมาแล้วหลายเล่มกับนิตยสารแบรนด์ดังนะครับไม่ว่าจะเป็น Elle Korea ในช่วงเดือนเมษายนรวมถึงนิตยสาร Bazaar China ในเดือนเมษายน และปก Elle Thailand ในเดือนพฤษภาคมนะครับและตามมาติดๆนะโดยนิตยสาร Vogue ฮ่องกง Vogue Korea และ Vogue Japan รวมถึง Vogue ไต้หวัน และตามมาติดๆด้วย Vogue ประเทศไทยนะครับแค่นี้ก็รวม 5 ปก 5 ประเทศไปแล้วนะครับสุดๆไหมล่ะ list ของเรา และล่าสุดนะครับกับการที่ลิซ่ามาถ่ายให้กับปกนิตยสาร W Korea นะซึ่งจะออกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับสรุปให้เลยละกันนะครับ 3 เดือนกับ 9 ปกกับนิตยสารแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ Amazing Lisa จริงๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าบิงชอบเล่มไหนปกไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง